บ่าวที่สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางฮานอยประจำวันเสาร์ที่ 26 นะครับเมษายน 68 นะครับเสียงแจ้วๆมาอีกแล้วนะครับผมเนาะก่อนอื่นบ่าวที่ขอสวัสดีนะครับแม่ๆมาชิก FC ค่ะประจำนะขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทาง ฮานอยวันนี้นะครับก็ตามมาต่อไปกันต่อกับแนวทางฮานอยผมประจำวันเสาร์นะครับที่ 26 เลยนะสมาชิกแป๊บเดียวจะหมดเดือนละสำหรับเดือนเมษาสำหรับแนวทางผมก็ลุ้นเฮงลุ้นปังกันทุกวันปล้ำกันทุกวันมีลงคลิปให้เป็นผู้ประจำทุกวันนั่นแหละนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ก็ตามกันต่อเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆกดการแจ้งเตือนมาด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆให้มาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากบ่าวที่เต็มที่เหมือนเดิมเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางเนาะสำหรับแนวทางผมสำหรับสมาชิกที่มาติดตามมาอย่าลืมฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะเวลาผมลงคลิประบบจะได้แจ้งเตือนนะครับไม่งั้นระบบไม่เด้งเนาะนะครับอันนี้เป็นมัดรวมเนี่ยมาชิกที่มาสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรนะแต่ว่าในห้องเรียนผมจะแยกหน่อยให้เมื่อวานก็นั่งลุ้นกับพี่มาชิกยันรอบสุดท้ายเลยนะครับสำหรับเมื่อวานนะเดี๋ยวมาดูกันว่าสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรนะครับเป็นสูตรเป็นทางในมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดเด้ออันนี้เป็นคำเตือนสำหรับใครจะไปกรอกห้องเรียนก็ BT 827รหัสนี้ทักได้เลยนะครับผมมาดูเมื่อวานเลยสรุปผลเมื่อวานในมาชิกนะครับผมเนาะนะครับ นะครับมัดรวมในมาชิกอันนี้คือมัดรวมเด้อในห้องเรียนจะแยกหน่อยให้นะครับเมื่อวานนี่ ผมให้0กับ9 9กับ0นะครับเทียบเคียงซีนอยนะครับที่นอยกิจนะครับในพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะเทียบเคียงผลนะครับกาชาติเมื่อวานนี่4 5 4 7 5นะครับกาชาติเมื่อวาน4 5 4 7 5นะครับ ไม่ลงผมให้0กับ9เนาะนะครับ แล้วก็นอยกิจอ่ะ390นะครับ49นะ390 49นะครับผมโอ้โหเข้า90มาในตัวเด่นนะ <coughs> มาในตัวเด่นนะเฮียมาชิกเนี่ย นะครับ นะครับช่วงนี้เนาะนะครับผมบอกว่าตัวเด่นให้จับคู่ได้เลยนะครับสำหรับในตัวเด่นคือจับคู่ได้เลยนะครับเพราะว่าบางทีมันมาเป็นคู่นะครับถ้าใครจับคู่เมื่อวานเนี่ยก็ถือว่าโชคดี0990แล้วก็49 49ไป91 92 98เมื่อวานนี้9ลงอยู่ในมาชิกนะครับ9ลงเนาะนะครับสำหรับในตัวเด่นคือว่าเด้งๆเลยเมื่อวาน เฉพาะกิจนะ นะครับอันนี้09เนาะ นะครับแล้วก็พิเศษนะครับพิเศษ2 3 4 4 9อีกนะครับ2 3 4 4 9นะครับ ทำไมไม่มา92เนาะนะครับ2 3 4ไม่ลงให้0กับ9เมื่อวานเนี่ย นะครับ ยังไม่เจาะเลยนะครับพิเศษแล้ว นะครับ แล้วก็ปกตินะครับ17747นะครับเบิ้ลลงเบิ้ลลงนะครับเบิ้ลลง1รอบประมาณ177นะแล้วก็47 47ไม่มีผมให้0กับ9นะครับผมจะไปต่อหรือพอสำนี้นะครับ ในรอบ VIP นะครับเมื่อวานนี้นะครับผมก็มีไลฟ์สายด่วนเนาะผมก็ยังบอกว่า ในเมื่อยังไม่เจาะนี่นะครับ VIP นี่น่าตามนะครับสำหรับในทางฮานอยผมนะครับให้ระวัง VIP ด้วยนะครับนะครับผมให้0กับ9เนาะนะครับ อันนี้633เบิ้ลลงอีกนะครับ633เบิ้ลมา2รอบแล้วก็3003นะครับมาในช่วงนี้เนาะ โอ้โหรอดตัวไปนะครับเมื่อวานมาในตัวกลับนะเอานะครับ มาในตัวกลับก็ยังดีกว่าไม่มานะครับเดินทางไปก็ได้ทำกลับนะจะปลอดภัยเนาะ เอา นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ เบิ้ล33กับ77สลับเมื่อวานนะสรุปของผมเมื่อวานนี้เจาะ0330แล้วก็90มาในตัวเด่นเนาะนอกนั้นก็9ก็ลง พิเศษแต่ปกติไม่ลงนะครับก็ทำเต็มที่แล้วก็ดีใจใครมาชิกผู้โชคดีด้วยเด้อสำหรับ เมื่อวานนะครับผมสำหรับวันนี้ตามกันต่อนะสำหรับวันนี้ในทางฮานอยวันนี้นะครับที่รัฐบาลไทยที่ผมมาสรุปโค้งสุดท้ายให้นะใจร่มๆนะมาชิกนะครับผม สำหรับใครจะเข้าห้องเรียนไปชมนะครับก็ทักได้เลยนะครับ BT 827เด้อตามกันต่อฮานอยวันนี้นะครับ ฮานอย วันนี้วันที่ 26 ครับ 4/68 เนาะไปสู่เป็นฮานะชื่นชอบแค่ไว้จดไว้ในมาชิก นะครับถือว่าคัดแล้วเด้อนะครับผมสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมนะครับ อันนี้เป็นมัดรวมแต่ถ้าในห้องเรียนผมจะแยกหน่อยให้นะสำหรับใครจะชมแยกหน่อยก็ ทักเข้าไปในห้องเรียนเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆด้วยขอบคุณทุกการติดตามจากสมาชิกมาดูตัวเด่นนะ เด่นผมให้ตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้เนาะ3 กับ 4 4 กับ3อ้าวชอบไหมนะครับชอบแคปเลยนะครับจับพี่น้องให้นะครับผม แล้วก็ตามกันด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับ2ตัวเด่นเนาะ2ตัวเด่น2ตัวมีนะครับ35 36 37นะครับ40 41 42นะครับเบิ้ลก็33 44นะสำหรับนะครับเบิ้ลชอบไหม ถ้าชอบแคปเลยนะครับ เดี๋ยวมาเน้นให้เดี๋ยวมาเน้นให้นะครับยังไงขอให้มาในตัวเน้นนะครับ นะครับ34 43จะพูดได้เลยนะ35 36 37 40 41แล้วก็42ยังไงขอให้มาในตัวเน้นนะยังไงขอให้มาในตัวเน้นเด้อ เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะสมาชิกก็จะปลอดภัยช่วงนี้ระวัง9เนาะนะครับ เบิ้ลก็33กับ44นี่แหละสลับทางเบิ้ลยังไว้ใจไม่ได้เนาะเมื่อวานนี้ก็ มา VIP 1รอบ33จะลงอีกไหมนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันวันนี้นะครับขอโชคดีกันสำหรับชุดจับคู่เด่น2ตัวนะแล้วก็ตามกันด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับ 3 ตัวเด่น 3 ตัวเด่นใน3ตัวมีนะครับ5 3 6นะแล้วก็6 3 7นะแล้วก็1 4 2นะสำหรับชุด3ตัวก็3ชุดอีกเหมือนเดิมนะครับชอบไหมชอบก็แคปเลยนะครับผมยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่มาชิทุกคนด้วยเด้อสำหรับ แนวทางฮานอยวันนี้เดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งนะสำหรับแนวทางฮานอยผมประจำวัน เสาร์ที่ 26เลยนะแป๊บๆเดียวจะหมดเดือนแล้วสำหรับเดือนเมษาเนาะนะครับ3กับ4 4กับ3นะครับผมจับเด่นพี่น้องให้เนาะนะครับ35 36 37 40 41 42ผมเน้นที่36กับ42ด้วยเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะครับก็จะปลอดภัยนะครับอันนี้ช่วงนี้ระวังกระโดดหัวด้วยในมาชิกนะครับเนาะนะครับเบิ้ลก็33 44นะครับชอบไม่เบิ้ลวันนี้นะครับยังไว้ใจไม่ได้นะวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายนะครับสำหรับสายวิ่งสายรุ่นนั่นแหละนะครับขอโชคดีการสลับชุดจากผู้เด่น2ตัวและ3ตัวเด่นก็มี5 3 6 6 3 7แล้วก็1 4 2ก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทาง ฮานอยวันนี้ยังไงขอให้มา2ที่นั่ง3ที่นั่งสำหรับวันนี้จะได้ปุ๊บปั๊บปังๆกันไปยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆมาชิกทุกคนไปด้วยกันเนาะนะครับเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกันในมาชิกนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกการติดตามจากมาชิกขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์ นะครับไว้เจอกับผมคลิปต่อไปโชคดีเป็นของทุกคนสวัสดีนะครับ
Let it rain. Let me talk to him. Come on. Shawty got the apple bottom.